สวัสดีครับผมวันนี้au Awesome TV ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกม Far Cry 5 นะครับ ซึ่งได้ออกตัวอย่าง cover ปกของเกมมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจคือเราจะได้เห็น ในส่วนของคำใบ้ต่างๆ ที่ตัวเกมได้บอกมานะครับในหน้าปกนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือ 5 สิ่งที่เป็นคำใบ้สำหรับหน้าปกของ Far Cry 5 นะครับ ซึ่งอันที่ 1 ก็คือ หัวหน้าในภาคนี้อาจจะเป็นศาสดานะครับระดับศาสดาเลยเคยปกติเนี่ยในภาคต่างๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของหัวหน้าแก๊งบ้างนะครับ ในภาค 3 ก็จะเป็น หัวหน้าเกาะนะครับส่วนภาค 4 นี้ก็จะเป็นเจ้าของประเทศเลยนะครับ ในส่วนของภาคนี้เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นผู้นำลัทธิหรือว่าสามารถที่จะสร้างกฎให้คนเชื่อแล้วก็หลงเชื่อได้นะครับซึ่งเราก็สามารถเห็นได้จาก รูปภาพปลายปลิดที่เป็นรูปหัวหน้าแล้วก็มีคนนั่งโต๊ะอาหารนะครับซึ่งมีความคล้ายคลึงกับรูปอาหารมื้อสุดท้ายที่มีคนเคยวาดไว้ตามภาพอันนี้เลยนะครับผมจะไม่ขออนุญาตกล่าวอะไรมากนะครับก็ เป็น inspiration มานะครับผม ในอันที่2นะครับก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะมี การลงโทษกับเกี่ยวกับคนบาปนะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่ามีในรูปมีนักโทษเนี่ยมีการเขียน แปลคำไทยเป็นผู้ทำบาปนะครับซึ่งหมายความว่าคนที่แหกกฎหรือว่าพยายามแหกกฎในเมืองเนี่ยอาจจะต้องถูกฆ่าแล้วก็เป็นเหตุผลที่ตัวอย่าง trailer ก็จะมีคนตายเยอะแยะเลยนะครับที่เราได้เคยเห็นไปนะฮะ ในส่วนที่3นะครับจะเป็น อาวุธยุทโธปกรณ์ครับผมในยุคอาวุธที่เราเห็นนะครับจะเป็นยุคปัจจุบันนะครับผมมีทั้งธนูนะครับมีปืนกลมีระเบิด RPG นะครับซึ่งก็จะเห็นในรูปล่างขวานั่นเองนะครับ มีปืนเต็มไปหมดเลยนะครับ ในส่วนที่4นะครับผมธงสัญลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็นรูปดาวนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันเป็นรูปทรงที่มีความแปลกออกไปนะครับผมซึ่งก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่อาจจะเป็นว่าเมืองนี้อาจจะเป็นรัฐ ที่มีลัทธิที่ได้ทำการใส่ในส่วนของ ตราสัญลักษณ์นี่เข้าไปในธงชาติอเมริกาด้วยนะครับผมซึ่งก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ อันที่5นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าฉากหลังเนี่ยจะเป็นเมือง บรรยากาศของเมืองโฮปคันทรีนะครับผมรัฐมอนทานาของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งก็จะต้องไปดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรในวันนี้จะมีตัวอย่างเปิดนะครับผม เห็นเพื่อนๆส่วนใหญ่คอมเมนต์ก็มาว่าภาคนี้จะเป็นเกี่ยวกับคาวบอยนะครับผมซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าในส่วนของดนตรีตอนจบเนี่ยก็มีแนวสไตล์เป็นแบบ western แล้วก็เป็นคาวบอยซะด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมนะครับแล้วก็สามารถกดติดตามทาง Facebook YouTube แล้วก็เข้ากลุ่มมาคุยกันได้นะครับผมหรืออยากจะให้channel นี้มีการเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหาก็สามารถสนับสนุนผ่านทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ